ณวันสอบนะครับโฮริฮิตะได้มาทวงข้อตกลงเพื่อตัดสินกันระหว่างไอโนโคจิกับเธอเมื่อเล่มที่ 11.5 นะครับโดยวิชาที่เลือกเนี่ยก็คือวิชาคณิตศาสตร์ เมื่อถึงคราวประกาศผลสอบนะครับห้องของไอโนโคจิรอดหมดไม่มีใครโดนไล่ออกนะครับส่วนโฮริฮิตะนะครับแพ้ไอโนโคจินะก็คือโฮริฮิตะได้ 87 ไอโนโคจิได้100เต็มนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะทำให้ทุกคนอึ้งเป็นอย่างมากเพราะในห้องของไอโนโคจิไม่มีใครได้เกิน 90 เลยแม้แต่คนเดียวโดยโคเอนจิก็ไม่ถึงเหมือนกันนะครับแถมการประเมินระดับความสามารถด้านวิชาการถ้าได้ 80 ขึ้นไปก็ถือว่าได้ A แล้วทำให้สายตาของทุกคนเนี่ยมองไอโนโคจิเรื่องบทที่1นะครับในห้องเรียนนะครับยูคิมุระได้เถียงกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับเรื่องที่คะแนนคณิตศาสตร์นั้นได้เต็มนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เพราะโจทย์ปัญหานั้นแม้แต่ยูคิมุระยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำอิจิโนเซะและซากายงินะครับก็ยังไม่สามารถทำได้เต็มเคนะครับบอกว่าไอโนโคจิอาจเป็นอัจฉริยะด้านคณิตศาสตร์ตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ชิโนฮาระบอกว่าไม่แน่ไอโนโคจิอาจจะโกงเช่นแฮกเข้าไปขโมยข้อสอบนะครับเมื่อไอโนโคจิกลับมาถึงห้องเรียนนะครับโฮริฮิตะเนี่ยขออธิบายเรื่องนี้นะครับเธอบอกว่าทั้งหมดเป็นคำสั่งของเธอที่ให้ไอโนโคจินั้นแอบเก็บซ่อนความสามารถเอาไว้
ตึงสัตว์เลยมึงเนี่ย สัตว์ตึงแปรด เนี่ยเชื่อกูหรือยัง เดินไปในป่าเจองูเหลือมเจองูพิษเจองูเห่ากับเจอคนเล่นเปียโน มึงตีหัวคนเล่นเปียโนก่อน ไอ้คนเดียว